ธอติดตั้งระบบติดตามบนตัวฉันจริงๆเหรอ ท่านระบบช่วยฉันด้วยสิ เราจะทำอะไรได้ล่ะ เราก็กลัวเหมือนกันนะ ระบบอย่างเธอจะต้องกลัวอะไรอีกล่ะ เขาอาจจะฆ่าฉันได้ก็จริง แต่ว่าเขาจะสามารถถอนการติดตั้งทำใหม่ได้เหรอ ลูกสาวผู้โง่เขลาเอ๋ย ช่างไม่เข้าใจการต่อสู้ดิ้นรนของพ่อเลยนะ เขามีพลังอำนาจมหาศาล เราควบคุมเขาไม่ได้เลย การถูกคนโรคจิตตามจ้องเล่นงานเนี่ย มันน่ากลัวจริงๆนะ เอาขวดใหม่มาให้ข้าอีกสิ ดูเจ้าในตอนนี้สิ หมายความว่าวันนี้เจ้าจะไม่กลับใช่ไหม อย่าคิดที่จะออกไปข้างนอกจนกว่าเจ้าจะสะอาดนะ ส่วนเว้ย ถ้าข้าออกไปได้แล้วก็ข้าจะจัดการเจ้าซะ หลังจากการหารือ เมืองหินจึงได้ตัดสินใจเสริมการป้องกันป้อมปราการ และสร้างกำแพงรอบๆเพื่อความปลอดภัยของชนเผ่า นี่เป็นงานที่ใหญ่มาก และเมืองหินก็แทบจะไม่มีเวลาเหลืออีกแล้ว ทุกคนต่างก็ยุ่งมาก ดังนั้นฉันต้องฝึกฝนการเล่นแร่แปรธาตุอย่างหนัก เพื่อไปถึงระดับกลางในเร็วๆนี้ ท่านพ่อระบบ คำสั่งของฉันถูกต้องไหม ความจำของเราจำกัดมาก คุณไม่สามารถคาดหวังให้เราจัดการทุกอย่างได้ แค่นี้เธอยังจัดการไม่ได้ด้วยซ้ำ แล้วเธอจะมีประโยชน์อะไรบ้างล่ะเนี่ย นี่คุณเกลียดพ่อของคุณจริงๆเหรอ ลูกสาวเนรคุณ ห้ามระเบิดนะห้ามระเบิด เราพนันได้เลยว่าคุณไม่ต้องใช้สูตรระเบิดเลยด้วยซ้ำ แค่คุณคิดจะทำก็คงสร้างมันขึ้นมาได้ทันทีเลยล่ะ ระบบที่ห่วยแตกที่มีหน่วยความจำเล็กเกินกว่าจะจดจำแม้กระทั่งลำดับของวัสดุก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะดูถูกฉันเหมือนกันนั่นแหละ มันเป็นความผิดของเราหรือไงที่มีหน่วยความจำขนาดเล็ก เพราะว่าคุณไม่ได้จัดสรรเราให้มากกว่านี้ เราเองก็เสียใจเหมือนกันนะ เจ้าแห่งระบบคือเจ้านายของเธอใช่ไหม ใช่แล้ว เขาคือคนที่เลือกฉันใช่ไหม ใช่ เอิร์ธไม่ นี่คุณพยายามหลอกเราเหรอ แล้วความเชื่อใจพื้นฐานระหว่างมนุษย์กับระบบของเราล่ะ หายไปไหนหมดแล้ว แย่จังนะ เกือบค้นความลับของเขาได้แล้วเชียว โอ้ย กลิ่นเหม็นจังเลย หลังจากล้มเหลวมาหลายครั้ง สุดท้ายฉันก็ได้มาแบบนี้อย่างนั้นเหรอ มันมีชื่อนะ เรียกว่าเจ้าสีชมพูน้อย เธอพูดชื่อที่ไร้สาระแบบนั้นออกมาดังๆได้ยังไงเนี่ย ขอฉันดูหน่อยสิว่าเจ้าสิ่งนี้สามารถทำอะไรได้บ้าง เพียงแค่แช่เจ้าดอกสีชมพูเล็กๆนี้ลงในน้ำก็สามารถงอกออกมาเป็นดอกสีชมพูอีกมากมาย น่ารักใช่ไหมล่ะอย่างนั้นเหรอ นี่เธอหลอกฉันอีกแล้วอย่างนั้นเหรอ เออ จริงๆแล้วเมื่อเจ้าสีชมพูเล็กๆนี้แห้ง มันจะแข็งแรงมากเลยนะ ฉันรู้ มันเหมาะกับการสร้างกำแพงมากเลย หวนหวน เจ้าจะทำอะไรเหรอ ดูนะ เจ้าหมายถึงจะป้ายเจ้านี่ลงบนกำแพงอย่างนั้นเหรอ อืม วันนี้แดดแรงมากเลย น่าจะแห้งเร็วนะ พอแล้ว ตอนนี้กำแพงดูเงางามมากเลย เอาเลย ทดสอบความแข็งแกร่งของมันซะ ได้เลย ได้ผลลัพธ์ค่อนข้างดีเลยล่ะ ต้องเป็นอสูรระดับสี่ดาวขึ้นไป ถึงจะสร้างความเสียหายได้ แบบนี้เหมาะที่สุดสำหรับการเสริมกำแพงเลย เร็วเข้า รีบเรียกทุกคนมาใช้เจ้า เออสีชมพูน้อยๆนี้ ทาลงบนกำแพงซะ ไม่กี่วันต่อมา ผลลัพธ์ออกมาดีเยี่ยมเลยนะ แต่ว่าสีค่อนข้างดูฉูดฉาดไปนะ ท่านทงฝู ข้างหน้าคือชนเผ่าที่ใหญ่ที่สุดในป่าแห่งนี้ นั่นก็คือชนเผ่าม้าป่าหิน ไปดูกันเถอะนะ ถ้าไม่มีท่านทงฝู พวกเราคงตายเพราะโรคไปแล้ว ใช่แล้ว ท่านสามารถใช้ทักษะการรักษา และยังสามารถทำยาอัศจรรย์ที่รักษาได้ทุกโรคด้วย หวังว่าชนเผ่าที่ใหญ่แห่งนี้จะต้อนรับพวกเรานะ เดิมทีข้าได้รับคำสั่งให้ช่วยรักษาโรคเลือดมรณะให้กับชนเผ่าที่อยู่ตรงข้ามแม่น้ำทมิฬ แต่แล้วเผ่าปีศาจก็รุกเข้ามา เจ้าพวกชาวบ้านที่โง่เขลาเหล่านี้ก็ล้วนชื่นชมข้า แต่มันไม่เพียงพอหรอก ข้าต้องค้นหาชนเผ่าที่แข็งแกร่งเพื่อขยายอำนาจของข้า และเผ่าหมาป่าหิน ก็คือเป้าหมายของข้า